ก็สวัสดีนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับแอดมินอาร์มนะเพจแซนวิชไทยแลนด์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนี่นะครับหมูหยองนะครับสองตัวนี้นะหมูหยองกับไก่หยองนะครับสำหรับทำไส้แซนด์วิชนะครับอาพอดีว่าบริษัทนี้นะนี่นะครับบริษัท Credential นะครับนี่ บริษัท Credential เนี่ยนะครับส่งหมูหยองมาให้รีวิวนะครับแล้วก็ไก่หยองเนาะเพราะว่าผมเห็นน่ะเขาโพสต์ขายหมูหยองนะครับแล้วทีนี้ผมก็เลยเออสนใจว่าเห็นมีเพื่อนๆอ่ะมีปัญหานะครับอยากจะรู้ว่าเออหมูหยองเป็นยังไงดียังไงนะครับผมก็เลยเออขอตัวอย่างเข้ามารีวิวนะครับเขาก็ส่งมาให้สองตัวนะซึ่งเป็นสูตรอันนี้เป็นไก่หยองนะครับสูตรเบเกอรี่นะครับยี่ห้อปัตตานิสนะครับนี่นะอ่านี่นะครับได้ฮาลาลนะครับแล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละตัวเนาะอันนี้เป็นหมูหยองนะครับตาง่วนเฮงนะครับนี่นะหมูหยองตาง่วนเฮงครับสูตรโบราณเนาะถามว่าบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยหมูหยองนะครับกับไก่หยองอย่างเงี้ยขายบริษัทเดียวกันอย่างเงี้ยมันจะได้ฮาลาลได้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะครับว่า อันเนี้ยหมูหยองปัตตานีน่ะผลิตโดยที่นี่นะครับผลิตคนละที่กันนะ ปัตตานีฟู้ดนะครับอ่า ส่วนอันนี้นะครับผลิตที่ นี่นะครับนันตานะนันตาฟู้ดนะครับผลิตคนละที่เนาะคนที่ซื้อไปนะครับก็มั่นใจได้นะครับว่าเป็นฮาลาลแท้ๆนะครับอ่าทีนี้นะครับพูดถึงตัวนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันเหมาะกับกลุ่มเรานะ ไก่หยองนะครับสูตรเบเกอรี่ตาปัตตานิสนะครับขนาดห้าร้อยกรัมนะครับ ราคานะครับหนึ่งถุงเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครึ่งกิโลกรัมเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทถามว่าแพงไหมในความรู้สึกส่วนตัวนะครับจากที่มอง เนื้อไก่หยองข้างนอกนะครับรู้สึกว่าเออเฮ้ยโอเคนะครับดูไม่แพงนะเนื้อเยอะๆนะครับดูไม่ค่อยมีไอซิ่งเท่าไหร่ครับเดี๋ยวค่อยไปเปิดดูข้างในอีกทีนะส่วนเจ้าตัวนี้นะครับเป็นหมูหยองนะครับตาง่วนเฮงนะครับราคาหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับอ่าตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทถามว่าแพงไหมอืม ผมรู้สึกว่าไม่ได้แพงนะสี่ร้อยกรัมได้เนื้อหมูขนาดนี้นะครับเนื้อหมู ดีๆเลยนะเกรดของดีนะครับเป็นสูตรโบราณนะเดี๋ยวเราจะไปดูเนื้อมันอีกทีนะครับดูแต่ภายนอกเนี่ยดูไม่ได้นะเดี๋ยวเราต้องไปดูข้างในอีกทีนะครับอ่าถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะขอเปิดเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับอ่า เดี๋ยวผมเตรียมจานมาแล้วนะอ่าทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแบบพูดแบบไม่อวยนะ อ่านี่นะครับไม่อวยนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่ได้ขายนะเขาก็ส่งให้รีวิวแล้วก็พูดตามความจริงนะครับอ่านี่นะ นี่นะครับ เทออกมาเลยนะ เทไม่ให้ออกนะครับฉีกก่อนนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่นะเนื้อด้านในนะครับจะเป็นอย่างนี้นะ อืมเดี๋ยวเทออกมาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ อ่า นี่นะครับอ่าเนื้อด้านในของเจ้าตัวนี้นะ ปัตตานิสนะครับเนื้อด้านในจะค่อนข้างที่จะมีเนื้อพอสมควรนะครับแล้วก็มีผงผงนะผงผงนี่ถามว่าทำไมถึงต้องมีนะครับเอ่อหมูหยองสูตรเบเกอรี่นะครับไอ้ผงผงเนี่ยจะเอาไว้ดูดซับพวกน้ำสลัดหรือว่าตัวไส้นะครับให้เกาะติดกันดีนะครับเวลาเอาไปทำไส้ขนมมันควรจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยนะ แล้วทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูนะว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับ อืม รสชาติไม่หวานมากนะครับ รสชาติดีเลยนะรสชาติไม่หวานมากไม่ไม่แสบคอนะครับ รู้สึกว่าหวานประมาณถ้าเต็มสิบนะครับผมให้ประมาณสัก ห้าแล้วกันหวานสักครึ่งหนึ่งนะไปเจอไส้ขนมหวานๆก็ผมคิดว่าโอเคเลยนะครับก็บวกกันแล้วก็น่าจะได้สิบพอดีนะแต่ว่าถ้าใครชอบหวานก็ลดหวานลงอีกนะครับลดหวานจากอะไรนะครับ ลดหวานจากน้ำสลัดหรืออะไรเงี้ยลดหวานลงมานะไอตัวเบส ไก่หยองเนี่ยเราลดหวานมันไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมเราก็ไปลดหวานของตัวน้ำสลัดเราแทนนะครับอ่ะอันนี้ เดี๋ยวเราฝัดดูนะว่ามันจะมีผง หลุดไหม ก็ไส้ตัวไส้ก็เกาะกันดีนะครับตัวผงก็ถามว่าเยอะไหมก็ ไม่ได้เยอะจนน่าเกลียดนะครับบางยี่ห้อนี่โอ้โหเยอะจนแบบร่อนออกมาหายไปครึ่งโลเลยนะซื้อมาโลหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ก็โอเคนะครับ ถือว่า ถือว่าผมพอใจนะเกรดนี้นะแล้วก็รสชาติอะไรผมก็รู้สึกว่ามันโอเคนะครับไม่ได้แย่นะแล้วก็แต่บางคนอาจจะมีมาตรฐานที่ดีหรือ ที่สูงกว่านี้อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ส่วนตัวผมอะผมพอใจนะครับตัวนี้นะปัตตานีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหมูหยองนะ อันนี้ เสร็จไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูหมูหยองนะครับหมูหยองตราง่วนเฮงนะราคาสี่ร้อยกรัมนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับได้เยอะขนาดนี้นะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทถามว่าคุ้มค่าไหมผมบอกว่าโอเคนะก็เป็นราคามาตรฐานนะครับไม่ได้ ไม่ได้ถูกไม่ได้แพงอะไรนะครับก็ถือว่า ราคาเขาบ่งบอกเกรดนะครับ อ่า นี่นะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเทนะ อ่าเทออกมาให้เห็นเห็นเลยนะครับ อ่านี่นะครับคือหมูหยองเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวขอวางให้เห็นก่อนโอเคหมูหยองตราง่วนเฮงนะครับเนื้อหมูหยองล้วนๆนะครับไม่ได้มีน้ำตาลไอซิ่งอะไรนะเนื้อเพียวๆนะครับแล้วก็หมูหยองจริงๆนะครับก็ออกจะป่นๆนิดนึงนะครับหมูหยองแบบเนี้ยผมเคยเห็นนะครับมันจะมีหลายหลายแบบนะแบบที่เป็นเส้นสวยๆเลยนะครับก็มีนะแบบที่เป็นผงๆแบบนี้นะครับก็มีนะครับผงๆแบบนี้ แล้วก็มีป่นแบบแบบอย่างนี้ก็มีนะแบบ ไก่หยองแบบนี้ก็มีนะครับอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกรดกลางๆนะครับผม ผมคิดว่าเนื้อมันเขาตั้งใจทำมาเป็นแบบนี้เองนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมนะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะ ชิมตรงเนื้อแล้วกันนะครับ หมูหยองจะแน่นๆนะครับ ไม่หวานนะกินเล่นได้เลยนะครับ อืม อืม อันนี้ไม่หวานมากนะครับ ใช้ทำไส้ขนม ทำไส้แซนด์วิชเนี่ยผมว่าพอใจนะ ผมว่าโอเคเลยถ้าใครได้ลองนะถ้ามีโอกาสได้ลองนะครับเดี๋ยว ผมจะไปขอคุยกับเขาแล้วกันนะครับขอทำโปรโมชั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะในกลุ่มเรานะครับเพื่อแบบ ทุกคนอาจจะได้ลองนะ เพราะว่าอยากให้ลองยี่ห้อใหม่ๆบ้างนะครับไม่อยากให้แบบจำเจเนาะอยากให้มีทางเลือกใหม่ๆบ้างนะครับก็ประมาณนี้นะครับหมูหยองเอ่อหมูหยองกับไก่หยองนะครับก็เดี๋ยวถ้าผมไปคุยทำโปรโมชั่นหรือว่าเขาจะมีอะไรเดี๋ยวผมจะเอามาแปะลิงก์ให้ที่โพสต์อีกทีนะครับสำหรับวันนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ